มาครับ ทีมงานว่าอยากกินชาเขียวท่านเฮ้อเฮ้อชาชาเขียวบ่
แม่นครับ
แต่แต่ว่าเปิดมาดู เอาเบิ่งดู แต่แต่เอาดู เออนี่นี่นี่ แต่เอาตัวไหนเฮาเมื่อกี้นี่หน้าแรก หน้าแรกนี่เนาะ
โอ้แต่ว่าเป็นตาแซ่บเว้ยเนาะ
อุ้ยนี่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  นี่ครับพากันสั่งอยู่นี่ มันสิมีบอกว่า
ได้หลายอยู่
แก้วน้อย แก้วน้อยแก้วใหญ่ เอาห่างกันสองบาทเองติ
แม่น เอาแก้วใหญ่พี่แหล้วเนาะ
อ๋อ เอาแก้วใหญ่พุ่นละเนาะพี่น้องนี่พากันสั่งตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ ชาเขียวซั่นเอ้า มันมีชาเขียววะมันมี เออ อ่า ครับนี่ครับเป็นร้านขายน้ำพี่น้องนี่ นั่งนี่ก็ได้ อ่านั่งกินนี่ได้เพิ่นว่า <laughs> เอ็นอยู่เดียวนี่พี่น้องมี
นี่เด้
นี่สาวสาวสำน้อยนำดินี่ไหมสาวสำน้อยไหม นี่
แต่เนาะเอาโต๊ะมานั่งอีกแล้ว
เอ่อมุมนั่งกินกาแฟเนาะธรรมดาบ่ชาเขียวพี่น้อง มามาเบิ่งหน้าตาชาเขียวจะเป็นจังไดกัน
ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนำแหน่
เออชาเขียว
ทายผู้สาว
ฮะ เอาเพิ่นพากันเห็นเลยนี่ นี่พวกเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งที่มีอย่างแน่นี่ จักเป็นอย่างแน่พี่น้องมีแต่ภาษายูเพิ่น เพิ่นเป็นน้ำผลไม้น้ำแบบแอปเปิ้ล นี่นั่งนี่ก็ได้ตัวนี้
นั่งได้แล้วเนาะ
ร้าน
นั่งบ่ปวดเท้า
ค้า ร้านขาย นั่งเด้อเออคือได้ไหมว่าได้ไหม อ่า อ่านี่นี่ตัวน้องเปิดแล้วเปิดแล้วเอา นี่ก็น่าจะเป็นโอริโอนี่ตัวเนาะ นี่เนาะ
แม่นๆโอริโอนี่
ราคานี่ราคาอยู่ประมาณนี้ สามสิบสองเช็คยี่สิบเก้าเช็คยี่สิบหกเช็คมันจะมีแก้วเล็ก แก้วกลางแก้วใหญ่เอ้าลองเบิ่งเลยพี่น้อง อืม อืม
เราจอดรถไว้ไหนนะ
เออเออ นี่ครับมันเป็นห้างเลยพี่น้องคือ ห้างแถว ตลาดเทล่าพี่น้องตลาดเทล่าตลาดเทล่าที่ผมผมไปมาอยู่นี่ ครับตลาดเทล่าอันนี้ก็จะเป็นห้างนะครับห้างขายของขายอย่าง นะครับอ่าเพิ่นกำลังสิเตรียม อุปกรณ์ นี่ เปิดเบิ่งก็ได้ตัวพี่น้อง นี่สมุดนี่พี่น้อง อันใดเป็นตาแซ่บพี่น้องว่า ลองชิมเบิ่งสิแซ่บบ่แซ่บเอ้าเดี๋ยวเพิ่นกำลังพุ่นผู้สาวเพิ่นผู้สาวเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่พี่น้อง กำลังเฮ็ดอยู่สิแซ่บบ่ถ้าเบิ่งเอา นะครับ โอเค